เออ พอไปกัดกันแล้วเจ็บไหม
ไม่ได้กัดเลย
อืมเจ็บไหมทีนี้เจ็บไหม บอกแดงนะอย่านะ
แต่ดูนะแต่
จ๋า
หนูมากัดกับคนนะ
อ่าหมากัดคนนะ ระวังนะ บอกแดงนะอย่าไปอีกนะแดง แดงอย่าไปอีกนะ
ไปแล้ว
ฮะ นั่น หมาใครอ่ะ
ลองไปเลย กัดหนูพอเนี่ย
อ่า
ไปกัดกันนะ ไปไป ไป
หมาเข้าบ้านหมาเข้าบ้านมา ไล่หมาไปเร็วๆ ไล่หมา ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วนั่นนั่นนั่นบอกไปก่อนไปไป ไปเลย แดงแดงกัดเลยแดงกัดเลยมานะ
ข้อมูลมาแล้ว
เอ้า อ่ามันไปแล้วลูกไปแล้วเข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาหมาไปแล้วมามา มาลูกมา
จะไปข้างนอก
เออไป
ขัดพอนะ
เออไปก่อนเด้อจะกัดพลอยนะ โอ้ย มาแดงมาเร็วแม่
ยังมา
แดงมาแดงมาแดง
แหม
<laughs> จ้าโบ
มาเหรอ
จ้าโบ
เหรอ ไม่กัด
แดงแดงเป็นแผล อืมกัดเหรอ เป็นแผลเหรอ มันเป็นไรทำไมไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ติดเลย จ๋า
มดแดง
มดแดง เอาใช่มดเหรอ อ่า ไอตัวร้อยขา ตัวร้อยขาเขาเรียกตัวร้อยขา แมงกี้จือแมงแมงกี้กือขี่กั้งกือบ้านคอยเอิ้นขี่กั้งกือ
จริงคือเหรอ
จ้า จ้า
อาจารย์ดูมาเยอะอาจารย์
โอ้ย
อาจารย์มา
ไปดูอีกแล้ว ขี่กั้งกือ ขี่กั้งกือเหรอโอ้ตัวเยอะเลย โอ้ยยายไปเอามันออกก่อนเอามันออกจากบ้านก่อนมันจะกัดเนาะอย่าไปจับมันนะคะตัวนี้มันกัดนะคะ เดี๋ยวยายไปนู่นเลย จ๋า ยังไง นี่อย่าไปใกล้มันนะตัวนี้มันกัดนะคะ
ไปแล้ว
อืมมันกัดนะ
นู่น
อืม
จับนะ จะจับ
เอออย่าอย่าจับ
ตัว
เออมันมันน่ากลัวนะ